มากันแล้วครับกล้านรงค์ครับมี วันนี้ก็ศึกจ้าวมวยไทยครับประจำวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดเป็นไงเกินเท่าไหร่ โอเคเท่าเท่ากันเลยดินกจุดสี่ นี่ไอ้เสือคมมาแล้วครับแปะยิ้มก็มาแล้วครับร้อยยี่สิบสามจุดสี่ทั้งคู่ครับคู่เอก บรรยากาศหน้าตาชั่งนะ นี่คู่ คู่แรกนี่คนภาคเขาจะภาคยังไงล่ะณรงค์ฤทธิ์สอพรชัยเจอกับณรงค์ฤทธิ์ลูกก็มาหลวงร้อยยี่สิบเอ็ด อ่าต้องภาคมุมแดงมุมน้ำเงินนะ คู่สองมวยรอบทุกวันครับกล้านรงค์พันธ์พินิจร้อยสิบห้าวันนี้เจอกับเดชอนันต์วอเวียงสะมาแล้วครับ เด็กกรุงเทคโนมาแล้ววอเวียงสะ คู่เอกกับแปรยิ้มสองพินิจยี่ร้อยยี่สิบสามวันนี้ก็เจอเพชรแสนคมสอสมหมาย คู่ที่สี่ก็เจ้าเก้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมร้อยยี่สิบสองไอ้นี่น่าจะเป็นมงคลเพชรเก่านะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวลองเจอตัวจริงก่อนเจอจากซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมร้อยยี่สิบสองคู่ห้าก็เพชรสองฝั่งพรานยี่สิบหกร้อยสี่เจอกับ ไพรไทยงามสอเพชรไทยงามนี่คือห้าคู่สำหรับ ช่องสามนะครับ เดี๋ยวรอน้ำหนักสอบก่อนนะครับ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่จากเมืองไทยครับ
เสร็จแล้วพักผ่อนได้เลยนะครับเกงเหลืองเกงในตัวเดียว
คู่ห้าครับ ร้อยสี่มั้ง ร้อยสาม
ลงมาผ่านร้อยสามกล้านรงค์
ครับ ไม่รอบร้อยสิบห้ามั้ง วันนี้เจอกับเด็กกรุงเทคโนนะฮะ เตอานันต์วอเวียงสะ
กล้านรงค์ชั่งน้ำหนักพิกัดร้อยสิบห้า
มวยรอบ ลุ้นเข้ารอบกัน สิบห้าจุดสอง
กล้านรงค์ผ่านหนึ่งร้อยสิบห้า
อ่ะผ่านจะเลย การอารมณ์
ใครพร้อมแล้วมาเลย ถือไว้หมด
อานรงค์ฤทธิ์ครับ อันนี้แดงนะ แดงนะครับแดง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 
ชื่อเดียวกันเลยเขียนเหมือนกันด้วย
มีสองคนนะแม่ใครคนจัดนี่แกล้ง ณรงค์ฤทธิ์ครับ รอยิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบสองลดหนึ่ง
อ่ารถหนึ่งงามเขา ร้อยสี่ อ่ะมาพอกันเลย
ร้อยสามจุดแปดผ่านแบงค์ชั่งน้ำหนัก
จะเลยยิ้มครับ
นิ่งๆลูก
อืมพอดีขาดนิดหน่อย
มาลงมาผ่าน
นี่ครับนี่ครับซุปเปอร์ ซูเบงมาแล้วตึงมานะครับนี่
มีไอ้เรื่อง
ยาเกียรติเพชรมาแล้วครับนี่ครับอาจารย์ประสิทธิ์
อ่านแล้ว
มีหนวดเล็กน้อยก็ไม่ให้ช่างนะอาจารย์ประสิทธิ์ไม่ต้องห่วงเลยไม่เลย
ผมงง ก็รีบส่งกันเลยรีบปิดรายการเลย
อืม นี่ครับ นี่ อืม เนี่ยแปะยิ้มมาแล้วครับแปะยิ้มแปะยิ้มแปะยิ้มมาแล้วแปะยิ้มแปะยิ้ม แปะยิ้มสองมิตรตัวอยู่จุดสี่ครับสบายสบาย นี่บรรยากาศหน้าตาชั่งครับศึกจ้าวมวยไทยประมาณนี้นะครับ
ใครยิงมันจำไม่ได้แล้ว
ร้อยยี่สิบสามแปะยิ้ม
ลงมาผ่านหนึ่งร้อยยี่สิบ
ผ่านแล้วครับ อ๋อ ร้อยยี่สิบเงินอันนี้น้ำเงิน
ณรงค์ฤทธิ์ชั่งน้ำหนักพิกัดร้อยยี่สิบเอ็ด
อันนี้น้ำเงินนะ
น้ำเงินครับขึ้นเลยพร้อมแล้วขึ้นเลยลูก
อันนี้ของน้ำเงินเอาขึ้นเลย นี่นี่แหละมวยสร้างจากชุมพรแล้วตอนนี้
ลงมาผ่านหนึ่งร้อยยี่สิบจุดแปด
นะครับ
ยี่สิบสองจุดหกลดจุดหกเก้า
อ่าลดจุดหกครับเจ้าเก้าครับ ออกตอนนี้นะไม่สอแล้วน้ำหนักจริงแล้วครับศึกจ้าวมวยไทยประจำวันที่เก้าสิงหาหกสิบแปด คู่แรกณรงค์ฤทธิ์สอพรชัยครับร้อยมาร้อยยี่สิบสองเกินไปหนึ่งปอนด์ ส่วนณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวงก็มาร้อยยี่สิบจุดหก ส่วนคู่ที่สองมวยรอบทบวันครับกล้านรงค์พันเพชรร้อยสิบห้ามาพอดีเหลือแต่เดชอนันต์วอเวียงสะยังไม่เห็น คู่เอกก็แปะยิ้มสองวิครับร้อยยี่สิบสามมาร้อยยี่สิบสามจุดสี่ผ่านแล้ว ส่วนในเพชรแสนคมสอสมหมายก็มาร้อยยี่สิบสามจุดสี่ยังไม่ผ่าน แล้วก็คู่ที่สี่ครับเจ้าเก้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมมาร้อยยี่สิบสองจุดหกลดจุดหกส่วนซุปเปอร์แบงค์จอรี่ยิมมาร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปดคู่ห้าก็เพชรสองฝั่ง พรานยี่สิบหกก็มาร้อยสามจุดหกเพชรไทยงามสอสอเพชรไทยงามก็มาร้อยสามจุดแปด นี่คือห้าคู่ครับถึงเจ้ามวยไทยเหลือแต่เดชอนันต์คนเดียวครับ
มวยแทน